มีนะคะถามเรื่องของโมซาลาห์กับบัลลงดอร์
อ่าเอ้ยน่าสนใจ
อันนี้น่าสนใจซึ่ง
อืม
สล็อตเองเขาก็คือเขาเป็นคนตอบแบบ
อะไรไงนะ
คือเขาก็พูดอย่างนี้เขาก็บอกว่าอ่ะแน่นอนถ้าเกิดสมมติว่ายิ่งเล่นเขาก็แบบทำได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคนมาบอกว่าเนี่ยแบบ
ครับ
มีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์แสดงว่า โมเขาทำผลงานได้ดีแล้วก็มันควรจะต้องเป็นแบบได้แชมป์กับทีมนี่ซึ่งมันเป็นความท้าทายใหญ่สำหรับเขาผมชอบที่เขาตอบรับความท้าทายนี้ไม่ใช่แค่การทำประตูหรือแอสซิสต์นะ
อืม อ่า ครับ อืม
แต่ว่ายังถอยมาช่วยเกมรับวัน
ใช่
โอ้ใช่แล้วโมวิ่งลงมาช่วยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ช่วยเทนเนี่ยไม่ช่วยซาร่ามองแล้วเฮ้ยต้องช่วยเทน
การทำงานของเขา ต้องช่วยเทนไม่ใช่อะไรเดี๋ยวน้องมันไม่ไหว <laughs> วิ่งลงมาช่วยเทน
เนี่ยดูลูกสองนี่สุดยอดจริงนะ
นะ โอ้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาก็บอกว่าแล้วก็อยากให้ มีมุกด้วยนะมีปล่อยมุกด้วยนะว่าก็อยากให้เขาเล่นกับเราไปนานๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ควรจะต่อสัญญานะแต่ช่วงนี้พวกคุณไม่ถามผมเรื่องนี้แล้วแสดงว่ามันก็คงจะมีเรื่องดีๆอื่นๆให้ถามอะไรอย่างนี้แหละว่าไป
อ่า อ๋อ อ่าให้คุยแล้ว อาร์เนอร์สล็อตทำไมนะ
ทำไมคะ ทำไมอันนั้นสละ
ไม่ตายไหม
ไม่ตายใหม่ใช่
ไม่ตายไหม
<laughs> ว่าไป
เออ
นะแต่เกมนี้เดี๋ยวต้อง
เฮ้ยแต่ว่า ผมพูดจริงนะซาร่าเนี่ยพูดในมุมแฟนแมนยูเลยนะปีนี้ถ้าไม่ติดบัลลงดอร์1
ค่ะ
ใน 5นี่บ้าแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นปีที่เมสซี่กับโดไม่อยู่ในยุโรปด้วยกันทั้งคู่
อืม ใช่
ถือว่าเมสซี่ไป อเมริกาส่วนโดอยู่ซาอุใช่ป่ะ
ใช่
ความโฟกัสอะและเอ็มบัปเป้ปีนี้คุณอย่ามาบอกว่าเขายิงเยอะหรืออะไรนะ
อืม
ปีนี้เทียบฟอร์มกับซาร่าไม่ได้เลยกับ ฤดูกาลแรกของเรอัลมาดริดกับเอ็มบัปเป้เพราะฉะนั้นนะจูดก็ตกลงมาเยอะ
ใช่ จูด ก็เงียบไปนะช่วงเนี้ยปีเนี้ย คือจะพูดไปก็หาว่าอวยแต่คือหูฟอร์มโมซาลาห์ดีจริงๆอ่ะ
โอ้มัน ของจริง
ดีจริงๆอ่ะปีเนี้ย
ถ้าให้พูดเป็นกลางนะ โอ้โหปีนี้ฮาแลนด์ก็ไม่ใช่ฮาแลนด์นี่คือยังสู้ซาร่าไม่ได้เลยนะ
เพราะว่าค่ะ
ถ้าจะเอาแรงนะผมว่ามีแบบนอกลีกนะอารามินยามาล เหมือนนอกลีกอังกฤษนะแล้วก็ฟอเรนเวียสอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม อืม
ยังแรงต่อเนื่องเงี้ยเพราะแมนซิตี้ปีนี้นี่หาไม่เจอเลยนะ
อ่า ใช่โอ้โหแล้วซาร่านะคิดอะไรไม่ออกบอกซาร่าเดอะแบกของแท้ตอนเนี้ย
โหต้อง1 ใน 3นะอันนี้เราพูดกันตามเนื้อผ้านะ
ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลค่ะก็ต้องบอกว่าเกมคืนนี้หลังจากที่โอ้โหพอมันแบบชนะแมนซิตี้มาได้เนี่ยใจมันมาแต่คืนนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำให้ได้ก็คือ
อืม
keep momentum ไว้นะคะต้องรักษา กำลังใจพลังแบบงานแบบนี้ไว้แต่ถามว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างไหมคาดว่าอาร์เนอร์สล็อตก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้าง
อืม
ยังลังเลไม่แน่ใจเรื่องของโซมิกโดบอสไลนะที่หูวันนั้นคือจบเกมปุ๊บเขาบอกเลยนะเขาไม่ได้ยินเสียงแฟนบอลอะไรทั้งสิ้นคือหูมันดับไปเลย
น่าจะเหนื่อยอยู่นะ อืม
มันเหนื่อยมากวิ่งสู้ตายแล้วเนี่ยเห็นปะคือเมื่อวานนี้ก็คือ train กันเต็มรูปแบบนะก็จะมีแบบว่า content training ออกมาใช่มันไม่ได้พักเลยป๊อป
เหรอ
ถึงบอกไงว่ามันไม่แทบจะไม่ได้พักเลยค่ะ แต่ว่ายังมีข่าวดีนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยแม็กอลิสเตอร์ที่โพสต์รูปตัวเองตาบวม
เออ
หน้าบวมนิดนึงก็คือกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะคะก็คือโดนทับแหละ <laughs> ดูดิ
ไอจังหวะที่มามุดยิง
เหมือนโดนต่อยใช่เหมือนโดนต่อยเลยน่าสงสาร แต่ว่าเรื่องของคอนเนอร์แบรดลีย์น่าจะพักไปอีกสัก 2-3 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้อยู่แล้ว คิดว่าน่าจะยึดชุดเดิมนั่นแหละ อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างบางตำแหน่ง เช่นตำแหน่งของเคอร์ติสโจนที่กักโปเนี่ยน่าจะได้ลงแทน คิดว่าน่าจะฟิตเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ สวอสไลน์ถ้าไหวก็คงจะต้องให้ลง แต่ไม่รู้แต่ดูสภาพ
พลังเทอร์โบมากนะฟิตมาก
พลังเทอร์โบมากอะสวอสไลน์เกมที่แล้วอะ